ยกที่3ยกสุดท้ายฮะเอาฮะ เอาเลยฮะ
ตองตี เวียงเวียงเวียง ตอง
ตองเตะขวา
เอาคืน
เตะขวา โอ้ยกลักก็โต้ว่ะตองว่าเตะมาเลยเตะมาเลยเตะมาเลยเอ้ยกองเชียร์กูเยอะ มึงเตะเต็มที่กูก็เฉย มาเถอะเตะมาเตะมาไอ้มึงเตะมาเตะมาดิมาดิมาดิโอ้กองเชียร์กูเยอะมามามา เอาแล้วมาดีดี อย่าอย่านะอย่าแม่ โอ้โห
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แม่พี่ตองเราจะไม่ธรรมดาแม่ ดูดีลากระถิ่นของตอง ไม่ธรรมดาอย่านะอย่านะไอ้ดงรักมึงอย่านะมึงเตะไม่โดนกูละมึงเตะไม่โดนกูละไอ้ตองคิดในใจ เดี๋ยวมึงเจอกูบ้าง
ต่อไปดิ เข้ามาเตะเตะเตะ
เอา
เอา
นี่แน่นี่แน่มามามา มามาเข้ามาเลยดงรักเข้ามามาตองบอกจะเตะให้ดูมามามานี่ มาดิมาดิ แม่ ตองบอกไม่เป็นไร จิ๊บจิ๊บแม่ยิ่งกว่าโตโยต้า นี่ นี่ ดูแค่ขวาของดูแค่ขวาของตองดูแม่เลื่อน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  แม่ แม่หมดยกสุดท้ายแม่ขอเสียงตบมือให้มวยคู่นี้นะครับโอ้โห
เยี่ยมเยี่ยม ขึ้นไปเลยขึ้นมาจับมือ เยี่ยมเยี่ยม
สนุกยันคู่สุดท้ายเลยฮะแม่